หล่อมา
คุณทัศมิกมาออกงานครับ
ก
<laughs>
โอ้ยเข้าใจเลย อ่ะโอเคเลยนะคะ
เลยเหรอ
ครับ
ไอซ์วันนี้มาร่วมงานค่ะกับยีนเป็นตัวแทนของแบรนด์อะไร
ครับผม มาจากตัวแทนนิยมยีนครับผม
เป็นยังไงบ้างได้ลองใส่เสื้อผ้าของเขาแล้วยีนของเขา
รู้สึกว่ากางเกงใส่สบายกว่าที่คิดเพราะว่าเป็นสไตล์บักกี้ด้วยปกติบักกี้จะใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า
ค่ะ
บางครั้งเราจะแบบใส่ไม่พอดีตัวแต่ว่านี้เราสามารถยืดออกมาได้นิดหน่อยก็
เราเห็นเสน่ห์อะไรในแบรนด์ของเขาแบบยีนเนี่ยค่ะ
ไอคิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่มันมีความไลฟ์สไตล์เป็นของไทยครับแล้วก็มีความแบบว่าเอกลักษณ์ที่ชัดเจนก็คือความเท่ความแบบว่าอาจจะมีการแบบ
ค่ะ
modern ย้อนยุคหน่อยหนึ่งให้มันมีความเท่ความ
ค่ะแสดงว่าที่บ้านก็มียีนติดตู้เสื้อผ้า
มีครับผม
เลย item กันตายสำหรับไอที่เป็นยีนอ่ะเราจะเลือกแจ็คเก็ตหรือจะเลือกกางเกงมาใส่แบบกันตายสุดๆเลย
ไอคิดว่ากางเกงยีนนะ
อ่า
กางเกงยีนเนี่ยกันตายมากที่สุดแล้วเพราะว่ายีนสามารถใส่เสื้อกับเสื้อยืดก็ได้ครับ สีดำครับ
แล้ววันนี้มาเดินแบบมีการซ้อมมีการอะไรใดๆตื่นเต้นไหม มาแบบ present ของเขา
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเห็น blocking แล้วก็ตอนซ้อมก็แบบว่าว้าวอยู่เพราะว่าคนแรกเลย
เอ
เดินเปิดเลย
<laughs> เดินเปิดเลยก็แบบตอนแรกก็กลับมาชิวๆอะไรอย่างเงี้ยพอเปิดคนแรกก็แบบ
อ
ไม่ชิลแล้ว
โอเคไม่ชิวแล้ว
เออเออ
เขาบีเป็นไงบ้างคะสำหรับแบรนด์เรา
ก็บีบให้มีความสนุกครับผมแล้วก็มีความแบบว่า present เรื่องของความเอกลักษณ์ของนิยมยีน
สำหรับวันนี้ค่ะฝากหน่อยได้ไหมกับการรันเวย์วันนี้แล้วก็แบรนด์ที่เราสวมใส่
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบยีนนะครับก็สามารถมาช็อปได้ที่นี่ครับมีทุกไลฟ์สไตล์เลยครับผม
ตอนนี้ละครเดินทางมาแบบใกล้ละ เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับลง feedback กับคุณพัสมิก ทั่วบ้านทั่วเมืองไปไหนคนก็เรียก
ถูก
โอ้เอาจริงๆไอก็เล่นละครมาหลายปีรู้สึกว่าละครเรื่องนี้ตอบ มีกระแสตอบรับที่ค่อนข้าง ดีมากเป็นพิเศษครับผมเพราะว่าด้วยตัวบทด้วยเนื้อเรื่องมันแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็ตัวที่ไอได้รับเล่นคุณพัสมิก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วเลยเป็นกระแสที่ค่อนข้างดี
ค่ะ
สำหรับบทบาท ตรงนี้ค่ะมันมีความท้าทายของเรายังไงบ้างตั้งแต่ก่อนที่จะรับเล่นแล้วก็มาเล่นแล้วก็กระแสดี
จริงๆไอไป ตอนได้รับข่าวว่าได้รับเล่นนะไอไป ไหว้ที่หลวงพ่อร5เลยนะเสด็จพ่อร5เลยนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเขาเสริมสิริมงคลหรือว่ายังไงคะ
ไปขอพรเหรอหรือไปบ่อกกล่าวท่านว่าต้องเล่น
เอ อ ไป ขอความมั่นใจให้ตัวเอง
เออ
<laughs> แล้วก็ขอให้เรตติ้งดีๆด้วยครับผมรวมถึงกระแสตอบรับ ที่ดีด้วยแล้วก็พอละครออกไปเนี่ยผมต้องกลับไปไหว้ท่านแล้วแหละ
อ่าก็คือเรามีการบอกไหมว่าแต่เป็นการขอพรไม่ได้เป็นการบนใช่ไหม
ใช่ครับเป็นการขอพรแล้วก็บอกท่านบอกว่าละครจบเนี่ยจะกลับมาไหว้ท่าน
เออแล้วตอนนี้มีอ๋อต้องรอละครจบอ่า
ใช่ครับ
อ่ะแต่เราต้องบอกท่านไหมว่าแบบเราอยากได้เรตติ้งประมาณเท่าไหร่อะไร
ที่ไหนคะ
จริงๆ พี่วิทย์พ่วงกับขอไปแล้วครับผม
จริงเหรอ
แต่ว่าไอซ์อ่ะจะขอในเรื่องของกระแสในการตอบรับที่work หน่อยดีขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าเราก็อยากจะให้มีคน
อ่าอ่า
ชื่นชมในผลงานเราอ่ะ
อืมอืม
ผมก็เลยคิดว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ขอที่ง่ายที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเรียกกำลังใจให้เราได้มากที่สุด
คือขอกับทุกเรื่องที่เล่นหรือว่าเฉพาะเรื่องนี้อ่ะ
จริงๆ เรื่องนี้มันอ้างอิงจากสมัยรัชกาลที่5ด้วยครับผมก็เลยมาในเรื่องนี้พิเศษหน่อยครับผมแล้วก็จริงๆผมแอบอยากเล่นละครพีเรียดมานานแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีโอกาสจนได้มาเล่นเรื่องนี้ครับผมก็เลยไปขอพรท่านเลยครับ
อืม อืมอืมอืม แล้วคือพอตอนเนี้ยทุกอย่างมันแบบ work แบบดีไปหมดก็คือจะไปบอกท่านอีกไหมอ่ะ
<laughs> ขอ ไปไม่ใช่ว่าขออีกไป
ไปบอกกล่าวท่านไหมอะ
บอกกล่าวท่านแล้วก็ไปขอบคุณท่านดีกว่าครับ
อืม
เรียกว่าปังได้เพราะมูลถูกไหมคะ
ส่วนหนึ่งไหม
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับผม
ทำไมอยู่ๆถึงอยากที่จะแบบไป
ไปขอ
ในน้ำเวลานั้นคือแบบพอรับเออ
มองกลางนะ
ปกติเอาจริงๆไอซ์เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่าไปมูเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเราแบบ มีความเชื่อว่าเออสิ่งเนี้ยมันจะดีกับตัวเราพอเราใจเราอยากไปเราก็จะไปครับ
อืม
แต่เราต้องมีการทำการบ้านด้วยสิพี่ไอการทำการแสดงเราก็มีฝีมือของเราอยู่แล้ว
มีเราเชื่อในฝีมือของเราอยู่ครับแต่พอเรามีที่พึ่งทางใจด้วยอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราก็สบายใจแล้วก็เรียกความมั่นใจให้เราได้มากขึ้นครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันกดดันปะการกลับมาของเจมส์จีเบลล่าการแบบที่หลายคนคาดหวังมันเลยทำให้เราอยากที่จะเสริม
ใช่ครับ
อืม
<laughs> เพราะว่าได้เล่นกับนักแสดงที่มากฝีมือด้วยทั้งพี่เจมส์พี่ชายพี่เบลแล้วก็โชคดีที่นักแสดงทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็แบบ
อืม
ความเกรงอะไร
ไม่ได้มีความเกรงเลยครับตอนแต่ว่าตอนไปถ่ายคิวแรกนี่ผมเกรงเลยนะเกรงแบบปากสั่นนะเออแต่พอได้เจอพี่เบลพี่เจมส์ช่วยก็รู้สึกว่า relax มากขึ้นแล้วก็มีพี่วิทย์ที่คอยแบบว่าเคาะสนิมให้เราหน่อยเพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซีนแรกที่ถ่ายนี้ถ่ายกับใครอะเบลกับเจมส์เลยเหรอ
โอ้โห เรียกว่าครบเลยครับ พี่เบล พี่เจมส์พี่บอล พี่ชาย คือมาทั้งหมู่บ้านอ่ะ
อาการมันเป็นยังไงตอนแรกเลยอะ
คือ เราแบบสั่นนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยพูดพีเรียดมาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วพอเราพูดไปอ่ะพี่วิทย์บอกว่ามันไม่ค่อยเข้าปากเลยอะไอ้ลองหาคำที่มันเข้าปากแล้วลองพูดบ่อยๆให้มันชินนะครับ แล้วก็ตอนถ่ายอ่ะมันมีอุบิเหตุบางอย่างหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไอ้เอามือไขว้หลังบ่อยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
จริงๆก็อยากจะเอามาข้างหน้าแต่ว่าตอนถ่ายอ่ะไอซ์เกิดอุบัติเหตุก็คือเย็บที่นิ้ว7เข็ม
อ๋อ
ใช่ครับผมบางซีนมันต้องแบบว่า continue อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบโอเค
เอาค่อยแบบค่อยหลังจะได้ไม่เห็น
ไขว้หลังเพราะว่าจะได้เหมาะกับการเป็นเจ้าเมืองด้วยอะไรเงี้ยครับ
เมื่อกี้บอกว่าพี่วิทย์ไปขอมาใช่ปะ
ครับ
ผู้กำกับไปขอมาเขาขอว่าเรตติ้งเท่าไหร่
เออ
เขาไปขอที่ไหน
เออที่ไหนเออ
เออ ที่ไหนอยากรู้เลยว่า
ไม่
เอาเป็นสายเทพละกัน
อ่า
สายเทพก็
เขาบอกไปว่าเขาตอนที่เขาไปขอเขาขอเท่าไหร่
ผมได้ยินอยู่ข้างๆบอกว่าขอสูงสุด
คือทำลายสถิติเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับเอาจริงๆก็ใกล้เคียงนะ
เออเออ
ใกล้แอบใกล้เคียงอยู่ครับแล้วก็ผมคิดว่าเรตติ้งน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับทุก week อะไร
เดี๋ยวนะ เบลก็เป็นนางเอกเรตติ้งสูงสุดปะ
ใช่
ตอนนี้
ใช่
คือกะว่าเรื่องนี้จะทำลายสถิติเขาใหม่เลย
กาทำใหม่เลยครับละครเรื่องใหม่ก็ต้องเรตติ้งใหม่
อ๋อ และส่วนตัวไอซ์อยากได้เท่าไหร่
ผมก็ขอสูงสุดเลยกัน
การพี่ไอก่อนหน้านี้พี่ไอบอกว่า ชอบคนสุดท้ายค่ะพี่ไอบอกว่า อยู่ในวงการแล้วก็แสดงมาหลายเรื่องเรื่องนี้รับเป็นเจอถูกไหมคะก็อยู่ในวงการมากี่ปีแล้ว
<laughs> จริงๆก็ น่าจะ9 ปีแล้วครับ
อยู่ในวงการมา9 ปี
9 ปีแล้ว
คิดว่าสิ่งไหนที่ทำให้เรา มาถึงจุดนี้แล้วก็มีความสำเร็จได้
ผมคิดว่าที่มาในจุดนี้ได้ก็คงเป็นเรื่องของ ความไม่ถอยแล้วกันความสู้ไม่ถอยของไอแล้วกันครับแบบพอเราเจออุปสรรคเจอสิ่งต่างๆที่มันเป็น negative ครับแล้วก็ พอเราเข้าใจในสิ่งต่างๆได้มากขึ้นของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างครับมันก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีแล้วก็แบบว่ามาแบบว่าพร้อมที่จะแบบว่ารับวันใหม่ได้
ที่ผ่านมาเคยท้อกับมันเหมือนจะล้มเลิกไหมคะ
โหเรียกว่านับครั้งไม่ถ้วนนับครั้งไม่ถ้วนครับแต่ก็พอเราโตขึ้นวิธีคิด แล้วก็การใช้ชีวิตก็เปลี่ยนขึ้นแล้วก็ทำให้ทำงานสนุกขึ้น
เรียกว่าอยากขอบคุณตัวเองเนาะที่มาถึงจุดนี้ได้
ขอบคุณตัวเองมากๆครับเพราะว่าตอนที่เราท้อเราก็ขอบคุณตัวเองหน้ากระจก
โอเคครับ
แต่มันมีหลายจังหวะที่เหมือนแบบเราจะแบบ เออจะแบบขึ้นมากระแสดีแล้วพอมันแบบ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังอ่ะเออตอนนั้นมัน
ครับ ผมก็มองว่ามันเป็นไปตามเวลาแล้วก็ตาม timing ของมันที่เหมาะสมผมคิดว่าถ้า
อืม
timing ที่เหมาะสม แล้วสิ่งดีๆเข้ามามันก็คงเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วแหละครับ
ตอนนั้นบอกตัวเองยังไง
บอกก็บอกว่าขอบคุณตัวเองนะครับขอบคุณตัวเองอยู่เสมอครับถ้าเราไม่ขอบคุณตัวเองที่แบบว่าสู้ในแต่ละวันก็ คงไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ไอ้ว่า
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณไอซ์ค่ะ